ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องเสียแกะนะครับเสียแกะเนี่ยที่โด่งดังที่สุดคือนะครับ คือเสียหลวงพ่อปานวัดบาง เฮียนะครับ หน้าตา แบบนี้นะครับหน้าแมว ลูกตาลูกเตาหูหนูนะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงหลวงพ่อปานนะครับผมก็จะมาพูดถึง อ่ะ เสียกระดูกแกะหลวงพ่อ นะครับ เสียกระดูกแกะหลวงพ่อ สายนะครับหลวงพ่อสายนะครับ วันนี้นะครับหลวงพ่อสายนี้ เขาว่ากันเป็นศิษย์หลานหลวงพ่อ ปานวัดบาง เฮียนะครับ อาจจะเรียนวิชาต่อมาจากหลวงพ่อไผ่นะครับอันนี้ผม อาจจะพูดผิดไปนะครับต้องขออภัยนะครับ นี่ครับ เสียแกะตัวนี้ได้มาจากบางเพียงนะครับบางเพียงที่ไหนครับสมุทรปราการครับ อยู่ระหว่าง คลองด่านกับบางบ่ออำเภอบางบ่อนะครับ เป็นบางเพียงนะครับนี่คือได้มาจาก ชาวบ้านชาวบ้านนะครับหากินกับบ่อกุ้งบ่อปลานะครับ นะครับขอชมนะฮะเป็นเสียหลวงปู่สายนะฮะ เสียหลวงปู่สาย นะครับ ให้ชมนะฮะเผื่อไปเจอที่ไหน นะครับ เป็นศิลปะเป็นกระดูกแกะนะครับ ขอให้ ท่านที่ดูนะฮะ เป็นเพียงการศึกษานะครับ บางข้อมูลผมอาจจะไม่รู้โดยตรงมา ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า นี่คือหลวงปู่สายเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้อีกนะครับ ครับเสียงนี่ นะครับ ให้ชมนะฮะมี หลายๆอย่างผมยังไม่พูดถึงนะครับแต่ที่รู้ๆนะครับนี่ของแท้นะครับอาจารย์นะครับผมยังขอต้องขอไปนะฮะนี่คือ ได้มาจากบาง แถวคลองด่านเหมือนกันครับเป็นแถวข้างหลัง หน้าข้างๆนะครับที่ออกไปบางเพียงเหมือนกันครับเจ้าของบ่อกุ้งนะครับ อยู่หลังเรือนจำคลองด่านนะครับ ครับกระตุดหลวงพ่อปานนะครับ ดอกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับโอกาสหน้าผมจะแกะไปดูนี่ครับเจ้าของ อาเซียเดินเรือทางทะเลมาตามผมหลายรอบแล้ว นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมขอวางไว้ก่อนนะครับไม่ขอพูดถึงนะครับ จะมาดู เสียแกะนะครับ หลายตัวแต่ผมขอพูดถึงว่าให้ชมดูเสียหลวงปู่ นะหลวงพ่อ สายนะครับ เนี่ยสวยนะครับแกะด้วยกระดูกแกะนะครับหลายท่านอาจไม่เคยเห็นนะครับ ดูตาม นี่สวยมากเลยนะครับ เสียตัวแรกที่เป็นกระดูกที่ผมตามมาตลอดนะฮะ นะครับ มาได้นะครับแถวบางเพียงนะครับ ครับผมก็มีเยอะหลายเสียหลายอะไร แต่ผมต้อง ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า มีทั้งเสียหลวงพ่ออั้นนะครับหนังเสือหลวงพ่ออั้นนะนี่อั้นนะ ครับ หลวงพ่ออั้น นะครับเดี๋ยวจะมา รีวิวอีกหลายๆอย่างนะครับ แต่ผมขอรีวิว นี้ก่อนนะครับ ขอจบวงแค่นี้นะครับเพราะเพิ่งหัดทำนะฮะ ขอบคุณครับ